จริงหรือไม่สัตว์เลี้ยงถอนหายใจคือรำคาญเรา อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ มาดูเหตุผลกัน เคยสังเกตไหมว่าตอนคุณเรียกน้องหมาหรือน้องแมวแล้วเขาถอนหายใจยาวๆหลายคนคิดว่าเขากำลังรำคาญเราอยู่ใช่ไหมล่ะวันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันค่ะว่าการถอนหายใจของสัตว์เลี้ยงนั้นจริงๆแล้วหมายความว่าอะไรกันแน่หลายคนมักจะตีความว่าเมื่อสุนัขหรือแมวถอนหายใจแสดงว่าพวกเขารู้สึกรำคาญหรือไม่อยากทำตามที่เราสั่งแต่ความจริงแล้วการถอนหายใจของสัตว์เลี้ยงมีความหมายหลายอย่างมากขึ้นอยู่กับบริบทและสถานการณ์ค่ะหนึ่ง ความพอใจและผ่อนคลายถ้าน้องหมาหรือน้องแมวนอนอยู่ข้างๆเราและถอนหายใจยาวๆนี่ไม่ใช่ความรำคาญค่ะเป็นสัญญาณว่าพวกเขารู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายเหมือนกับเวลาเราถอนหายใจโล่งๆหลังจากวันที่เหนื่อยๆนั่นแหละค่ะสอง การปลดปล่อยความเครียดในบางครั้งการถอนหายใจเป็นวิธีที่สัตว์เลี้ยงใช้ลดความตึงเครียดโดยเฉพาะหลังจากสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นหรือกังวลเช่นหลังจากเล่นกับสุนัขตัวอื่นหรือหลังจากไปพบสัตวแพทย์ สาม การสื่อสารและขอความสนใจบางครั้งน้องหมาอาจจะถอนหายใจเพื่อดึงความสนใจของเราโดยเฉพาะถ้าพวกเขาเรียนรู้ว่าเวลาถอนหายใจแล้วเราจะหันมาสนใจหรือให้รางวัลค่ะดังนั้นครั้งต่อไปที่เห็นน้องหมาหรือน้องแมวถอนหายใจลองสังเกตบริบทรอบข้างดูนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้รำคาญหรอกค่ะแต่กำลังรู้สึกสบายใจหรือพยายามสื่อสารอะไรบางอย่างกับเราลองสังเกตน้องหมาน้องแมวที่บ้านดูนะคะว่าเขาถอนหายใจตอนไหนบ้างแล้วมาเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์ได้เลย